กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องที่ ส่วนกลางผมไม่สามารถจะเอ่ยนามได้ครบถ้วนทุกองค์กร แต่ว่าขออนุญาตเรียนว่าท่านผู้มีเกียรติ ด้วยมีจิตอันเป็นกุศล ได้เวียนมาบรรจบ ก่อตั้งเมืองถึงปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ อุดรธานีเราอยู่เศรษฐกิจ ที่เจริญรุดหน้า ก้าวหน้าที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะนี้ อุดรธานี มีการค้าการ และบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอน้ำใจให้กาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ งานทุ่งศรีเมืองณ บัดนี้ครับ
ค่ะและตอนนี้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนค่ะจะเรียนเชิญได้ท่านผู้ว่าราชการนะคะได้บันทึกภาพก่อนนะคะภาพในวันนี้ก็จะนำไปแพร่ภาพให้พวกเราชาวอุดรธานีได้รับชมด้วยนะคะ ถือเป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจังหวัดอุดรธานีค่ะนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีท่านวิเชียรขาวขำและคณะผู้บริหารค่ะ มอบความเย็นฉ่ำให้ด้วยนะคะเป็นตัวอย่างแล้วก็ความน่ารักมาประดับที่หนองประจักษ์ใครจะไปชมน้องเป็ดน่ารักตัวใหญ่นะคะก็สามารถ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ภริยานะคะท่านมอบตู้เย็นนะคะ และหนึ่งหลังพร้อมความเย็นและพัดลมสิบเครื่องนะคะ
นั่นก็คือ กิจกรรมแรกเป็นกันมาเป็นประจำทุกปี คือประจำงานทุ่งศรีเมือง ของเราถ้ามีกิจในทุกๆปีนั้นจะต้องปฏิบัติภารกิจมีการประกวด ใน ประกาศเชิญชวนให้ ได้ส่งสาวงามเข้าประกวดไปแรกรอบสองอยู่ที่ห้องทองใหญ่ท้ายก็คือวันที่แปด เดือนธันวาคมวันนางงามหรือธิดาผ้ามีกิจเราเนี่ยก่อนปิดงานทุ่งศรีเมืองหนึ่งวัน ใน
การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านนายกวิเชียรค่ะนำโดยกรรมการผู้จัดการใหญ่ค่ะคุณวรวุฒิ หิรัญยไพศาลสกุลจากขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะนะคะท่าน คณะผู้บริหารนะคะถิ่นนะคะจากอำเภอบ้านผือค่ะ ความร่วมไม้ร่วมมือจากชาว อันนี้นำทีมโดยท่านขจิตนิรัญยปฤกษ์สิบตัวนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ก็สนับสนุนทุกๆปี ค่ะตอนนี้รอบนี้มอบแทน เอ็น วาย ห้าชุดสนับสนุนด้วยนะคะใช้ได้เลย นะคะ ค่ะเป็นสิ่งของมูลค่าที่พวกเราได้เลือกสวมใส่ในแต่ละวันนะคะจาก สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสองร้อยบาทค่ะ นะคะนำโดยท่านนายอำเภอก็จะได้เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ทอด้วยวันนี้สวยงามคณะจากอำเภอเมืองอุดรธานีนำโดยท่านนายอำเภอมาลัยวรตั้งอรุณ ซึ่งเป็นฝ่าย มา ร่วมสนับสนุนบาทนอกนั้นแล้วก็ยังมีเครือข่ายโอถึงเครือข่ายของกองทุนหมู่บ้านจังหวัดอุดรธานีนี่ก็เงินทุกๆล้านนะคะที่นี่ก็บริหาร ต้องขอบพระคุณด้วยพื้นที่ที่ พัน ห้าสิบบาทนะคะรวมเป็นอำเภอกู่แก้วนะคะนำโดยท่าน โรบินสันมีทุกสิ่งให้เลือก
จังหวัดอุดรธานีและคณะกรรมการนะคะทุกท่านซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ค่ะ สด สามพัน บาทผ้าห่มอีกหนึ่งร้อยแล้วก็รวมไปถึงอำเภอต่างๆภายใน ค่ะ คุณชัยนรัตน์สุธนวณิชนะคะขอให้เตรียมตัวด้วยนะคะชมรมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วจะค่ะเตรียมตัวเลยนะคะบริษัทฟอนเทล่าแบรนด์ห้าร้อยบาทนะคะต้องขอขอบ จำกัดไทยอุดมไทยห้องจันทร์นะคะรวมไป จำนวนเงินนะคะบริษัทสีลูกบ้านและที่ดินจำกัดจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็นะคะทุกๆท่านเลยนะคะขอกลับขอบพระคุณตู้เย็นหนึ่งหลังทีวีหนึ่งเครื่องค่ะ ของมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะจริงๆค่ะขอยืนหน้าหน้าเลยนะ
กว่าปีนะคะมอบน้ำตาลทรายขาวให้ด้วยนะคะ
มอบให้ จำนวนอ่า นะคะ บวกกับ ตอบ เงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สองห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ
ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไป โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีนะคะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญ
ค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ นะคะ มาร่วมกันทำงานให้กับสำนักงานเหล่ากาชาดเรานะคะและที่อ๋อคุณแม่สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ตรงนี้นะคะ นักจัดการแล้วก็จากสื่อมวลชนทุกๆแขนงนะคะอำเภอบ้านดุงอำเภอหนองแสงอำเภอกู่แก้วอำเภอพิบูลรักษ์อำเภอกุดจับ
นะคะเป็นตู้เย็นหนึ่งหลังนั่นเองค่ะเชิญทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบนะคะ
ค่ะต่อเลยบริหารค่ะ
ค่ะบนเวทีตอนนี้ก็เป็นทางสำนักบริจาคกับเราเป็นตู้เย็นค่ะ
ค่ะบริษัท บริษัทโบเบลอุดรธานีนะคะโบเห็นเลยจ้า
เดี๋ยวค่ะลำดับใกล้แล้วค่ะนายุงอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะต่อ
สโมสรไลออนนะคะอุดรค่ะสโมสรไลออนนะคะอุดรธานีต่อที่นะคะกลุ่ม
มารอทางด้านข้างเวทีได้เลยซึ่งเรา
เราทุกคน รวมน้ำใจ นะคะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นวัน
ใช่
นะคะงานประจำปีทุ่งศรีเมืองเรามีหนึ่งถึงสิบสองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลาย
ยาหนึ่งคันแล้วก็พัดลมอีกสี่ตัวด้วยกันค่ะ
ทุกทุกท่านนะคะมาร่วมประกาศเลยนะคะท่านใดที่ถือป้ายมาแล้วพร้อมมูลค่าสิ่งของ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ค่ะตอนนี้นะสมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานีจำนวนเงินหนึ่ง